สวัสดีทุกคนครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PalmBR สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปในช่อง PalmBR เป็นครั้งแรก ก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ จากคลิปก่อนหน้านี้ใน อี พี ที่ ยี่สิบ ที่ผมได้รวบรวมข้อมูล หุ้นที่จ่ายปันผลดี จ่ายปันผลทุกไตรมาส หรือจ่ายปันผลปีละสี่ครั้ง ที่ผมได้ทำการแนะนำไปเบื้องต้นนั้น โดยในคลิปนั้นก็จะมีเฉพาะหุ้นสามัญ ห้า บริษัท ซึ่งก็มีหลายคนนะครับ บอกว่าอยากให้ผมแนะนำในกลุ่มของกองทุนรวมบ้าง ซึ่งกลุ่มของกองทุนรวมนั้นก็มีการจ่ายปันผลที่ดีเหมือนกันครับ และในสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้รวบรวม ห้า กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ ที่มีการจ่ายปันผลทุกไตรมาส หรือจ่ายปันผลปีละสี่ครั้ง มีอัตราส่วนปันผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังได้รับการยกเว้นเงินภาษีจากเงินปันผลด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ต้องการลงทุนเพื่อรับเงินปันผล ซึ่งเป็นการลงทุนที่ดีกว่าการฝากเงินแบบบัญชีฝากประจำที่ฝากเงินไว้กับธนาคารครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานหรือ Infrastructure Fund กันก่อนดีกว่าครับ กองทุนรวมประเภทหนึ่งที่ตั้งขึ้นเพื่อระดมเงินทุนจากนักลงทุนทั่วไปทั้งรายย่อยและสถาบันเพื่อลงทุนในกิจการโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นประโยชน์สาธารณะ โดยกิจการโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้เป็นกิจการที่มีความจำเป็นและเป็นประโยชน์ในการพัฒนาประเทศ อีกทั้งเป็นโครงการที่ใช้เงินลงทุนค่อนข้างสูง กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานจึงจะสามารถช่วยแบ่งเบาภาระงบประมาณ การลงทุนและการก่อหนี้สาธารณะของภาครัฐ ตลอดจนเป็นทางเลือกในการระดมทุนในการพัฒนากิจการโครงสร้างพื้นฐานเหล่านี้ได้ครับ โดยกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานสามารถลงทุนในกิจการได้ สิบสอง ประเภท คือ หนึ่ง ระบบขนส่งทางราง สอง ประปา สาม ท่าอากาศยานหรือสนามบิน สี่ โทรคมนาคม ห้า ระบบบริหารจัดการน้ำ การชลประทาน หก ระบบจัดการของเสีย เจ็ด ไฟฟ้า แปด ถนน ทางพิเศษ หรือทางสัมปทาน เก้า ท่าเรือน้ำลึก สิบ พลังงานทางเลือก สิบเอ็ด ระบบป้องกันภัยธรรมชาติ และ สิบสอง กิจการที่มีลักษณะเป็นกิจการโครงสร้างพื้นฐานตามข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบเอ็ด หลายกิจการประกอบกัน ต่อมานะครับคือนโยบายการจ่ายเงินปันผล ทางกลต.ได้กำหนดให้กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานจ่ายเงินปันผลให้กับผู้ถือหน่วยลงทุนไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิที่ปรับปรุงแล้ว และต้องจ่ายเงินปันผลอย่างน้อยปีละสองครั้ง ต่อมานะครับก็คือข้อดีของการลงทุนในกองทุนรวม คือการได้รับการยกเว้นเงินภาษีจากเงินปันผลให้แก่บุคคลธรรมดานะครับ สำหรับเงินปันผลที่ได้จากการลงทุนในกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานนั้น ที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายว่าด้วยหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ โดยได้รับการยกเว้นเป็นเวลา สิบ ปีต่อเนื่องกัน นับตั้งแต่มีการจดทะเบียนจัดตั้งกองทุนรวม ทั้งนี้ภายหลังครบกำหนด สิบ ปี เงินปันผลจะถูกหักภาษีณที่จ่ายในอัตราร้อยละสิบตามปกติครับผมก็ได้นำข้อมูลนี้มาจากสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ หรือกลต.นะครับ เรามาเริ่มกันที่กองทุนที่หนึ่งเลยนะครับ ก็คือ ดี ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมดิจิทัล เป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคมกองแรกในประเทศไทย ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม จัดตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระดมทุนจากนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ และนำเงินที่ได้จากการระดมทุนไปลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานโทรคมนาคม เช่น เสาโทรคมนาคม ระบบใยแก้วนำแสงหรือไฟเบอร์ออปติก และอุปกรณ์สื่อสัญญาณ รวมทั้งระบบบรอดแบนด์ด้วยนะครับ กองทุนนี้เริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ มาดูกันที่แนวโน้มการลงทุน ผมก็ได้นำข้อมูลมาจาก ดับเบิลยู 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 ดอท หุ้นสเตชัน ดอท คอม ก็พบว่า ดี ไอ เอฟ มีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ ถึง สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ และมีแนวโน้มการลงทุนอยู่ในช่วงขาขึ้นครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด หกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยห้า ราย และมีบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ มาดูกันที่งบการเงิน พบว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาทครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาท มีหนี้สินประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านบาทครับส่วนงบการเงินไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น สองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท มีหนี้สินประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ สามพันหกร้อย ล้านบาทครับ มาดูกันที่อัตราส่วนเงินปันผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ สี่จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ เจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และไตรมาสหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ แปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับการจ่ายปันผลนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีการจ่ายปันผลทั้งหมด สี่ ครั้ง มีการจ่ายปันผลในทุกไตรมาส รวมเงินปันผลทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สามสองห้า บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการจ่ายปันผล สี่ ครั้งเช่นกัน รวมเงินปันผลอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์สี่สี่ บาทต่อหนึ่งหุ้นครับสำหรับการจ่ายเงินปันผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้มีการจ่ายปันผลไปทั้งหมด สอง ครั้ง ครั้งแรกอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกหนึ่ง บาทต่อหุ้น และครั้งที่สองอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกหนึ่ง บาทต่อหุ้นเช่นกันครับ กองทุนรวมต่อมานะครับก็คือ อี แกต ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้าพระนครเหนือชุดที่หนึ่ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับเป็นกองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานกองแรกที่เข้าลงทุนในรายได้ค่าความพร้อมจ่ายของโรงไฟฟ้าที่รัฐวิสาหกิจเป็นเจ้าของและเป็นผู้บริหารจัดการทรัพย์สินและมีการจำหน่ายหน่วยลงทุนให้แก่ผู้ลงทุนเป็นการทั่วไปโดยจะลงทุนในรายได้ค่าความพร้อมจ่ายในอนาคตของโรงไฟฟ้าพระนครเหนือชุดที่หนึ่งซึ่งมีกำลังการผลิตไฟฟ้าตามสัญญาอยู่ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ เมกะวัตต์เป็นระยะเวลา ยี่สิบ ปี และเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง หุ้นครับ มาดูกันที่แนวโน้มการลงทุนนะครับ ก็พบว่า อี แกต ไอ เอฟ มีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง สิบสองบาทสามสิบ ถึง สิบสองบาทยี่สิบ สตางค์ครับ ส่วนแนวโน้มการลงทุนก็ถือว่ามีแนวโน้มการลงทุนที่ดีครับข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย และมีการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ มาดูกันที่งบการเงินปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพราะว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด ล้านบาท มีหนี้สินประมาณ สอง ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งพัน ล้านบาทครับส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น เพราะว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้ ร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท มีหนี้สินประมาณ สอง ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้านบาทครับส่วนงบการเงินไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อยหก ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สอง ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบาทครับ มาดูกันที่อัตราส่วนเงินปันผล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ หกจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ หกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ และในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนการจ่ายเงินปันผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็มีการจ่ายปันผลทั้งหมด สี่ ครั้ง จ่ายปันผลทุกไตรมาส รวมเงินปันผลแล้วจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดแปดหกห้า บาทต่อ หนึ่ง หุ้นครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น ก็มีการจ่ายปันผล สี่ ครั้ง จ่ายปันผลทุกไตรมาสเช่นกัน รวมเงินปันผลแล้วจะอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดสามหกสี่ บาทต่อ หนึ่ง หุ้นครับส่วนการจ่ายปันผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ก็ได้มีการจ่ายปันผลไปทั้งหมด สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบ สตางค์ต่อ หนึ่ง หุ้น และครั้งที่สองอยู่ที่ สิบแปด สตางค์ต่อ หนึ่ง หุ้นครับ กองทุนรวมต่อมานะครับ ก็คือ แจ๊ส ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ต จัสมิน แจ๊ส ไอ เอฟ ลงทุนในเส้นใยแก้วนำแสง ซึ่งพัฒนาและบริหารจัดการโดย บริษัท Triple T Broadband จำกัดมหาชน หรือ ที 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 บี บี ซึ่งเป็นบริษัทย่อยของบริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน โครงข่ายใยแก้วนำแสง เป็นส่วนสำคัญของโครงข่ายโทรคมนาคม ซึ่งสามารถใช้บริการแบบ Triple Play ในลักษณะ On Demand ได้แก่การให้บริการอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง บริการโทรศัพท์ผ่านอินเทอร์เน็ต และบริการโทรทัศน์ผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือ ไอ พี ที วี ครับ ปัจจุบัน แจ๊ส ไอ เอฟ มีกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินเส้นใยแก้วนำแสงจำนวน หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นห้าร้อย คอกิโลเมตรครับ และเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ครับราคาล่าสุดอยู่ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุน ก็พบว่า แจ๊ส ไอ เอฟ มีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง เก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ถึง เก้าบาทหกสิบห้า สตางค์ครับ ส่วนแนวโน้มการลงทุนนั้นก็อยู่ในช่วงคงที่ครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้น มีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด สามหมื่นเก้าพันสองร้อยสิบ ราย และมีบริษัท จัสมิน อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดมหาชน เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับมาดูกันที่งบการเงิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนหกพันหกสิบห้า ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ หกพันสามร้อย ล้านบาทครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั้น พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันเจ็ด ร้อยห้าสิบสอง ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทครับ ส่วนงบการเงินไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยหกสิบห้า ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ สองพันห้าร้อย ล้านบาทครับ มาดูกันที่อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อยู่ที่ หกจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม อยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ อยู่ที่ สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนการจ่ายปันผล ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง มีการจ่ายปันผลทั้งหมด สี่ ครั้ง จ่ายปันผลทุกไตรมาส รวมเงินปันผลแล้วจะอยู่ที่ เก้าสิบสาม สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ก็มีการจ่ายปันผลทั้งหมด สี่ ครั้ง จ่ายปันผลทุกไตรมาส เมื่อรวมเงินปันผลแล้วจะอยู่ที่ เก้าสิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับส่วนการจ่ายปันผลในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นั้น ได้มีการจ่ายปันผลไปแล้ว สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ ยี่สิบห้า สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น และครั้งที่สองอยู่ที่ ยี่สิบสี่ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ กองทุนต่อมานะครับก็คือ Super อี ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานโรงไฟฟ้า Super Energy เป็นการถือสิทธิ์ในรายได้สุทธิที่จะเกิดขึ้นจากการประกอบกิจการโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์จำนวน สิบเก้า โครงการ รวมกำลังการผลิตแล้วจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปด เมกะวัตต์ ซึ่งได้ทำสัญญาซื้อขายไฟฟ้ากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และการไฟฟ้านครหลวงครับทั้งนี้ระยะเวลาของสัญญาซื้อขายไฟฟ้านับจากวันที่ สิบสี่ สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง โดยสัญญาการซื้อขายไฟฟ้าฉบับสุดท้ายจะสิ้นสุดในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม ปี พศสองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ ครับ โดยเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ครับ ราคาล่าสุดนะครับอยู่ที่ สิบบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด เจ็ดพันแปดร้อยสิบสาม ราย และมีบริษัท Super Energy Corporation จำกัดมหาชน เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ มาดูกันที่งบการเงิน ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สองพันเก้าร้อย ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นั้น พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ แปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทครับส่วนงบการเงินไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ แปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สองพันหกร้อย ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ สองร้อยสามสิบ ล้านบาทครับ มาดูกันที่อัตราส่วนเงินปันผลตอบแทน ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม อยู่ที่ ส องจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ มาดูกันที่การจ่ายปันผลนะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีการจ่ายปันผลทั้งหมด สี่ ครั้ง โดยจ่ายปันผลทุกไตรมาส เมื่อรวมเงินปันผลแล้วจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าสี่แปด บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ ส่วนการจ่ายปันผลในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้น ได้มีการจ่ายปันผลไปแล้ว สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้าสามสี่สาม บาทต่อหนึ่งหุ้น และครั้งที่สองอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกเจ็ด บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ และกองทุนรวมตัวสุดท้ายคือ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานเพื่ออนาคตประเทศไทยครับ Thailand Future Fund หรือ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ มีวัตถุประสงค์เพื่อระดมเงินทุนจากนักลงทุนทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยนำเงินที่ได้ไปลงทุนในกิจการโครงสร้างพื้นฐานเป็นหลัก ซึ่งมีศักยภาพในการสร้างผลตอบแทน เพื่อเป็นรายได้ให้แก่กองทุนรวม ทั้งสามารถสร้างการเจริญเติบโตของผลตอบแทน จากการลงทุนได้อย่างต่อเนื่องครับสินทรัพย์กิจการโครงสร้างพื้นฐาน คือสิทธิที่ได้รับรายได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ค่าผ่านทางรวมสุทธิ ที่จัดเก็บได้จากเส้นทางในปัจจุบันของทางพิเศษฉลองรัช และทางพิเศษบุรพาวิถี ระยะทางรวม แปดสิบสามจุดสอง กิโลเมตร ซึ่งบริหารงานโดยการทางพิเศษแห่งประเทศไทย เป็นระยะเวลา สามสิบ ปีครับ โดยมีการเริ่มซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ โครงการทางพิเศษฉลองรัช รามอินทราอาจณรงค์ เป็นทางพิเศษยกระดับขนาด หก ช่องจราจร ระยะทาง ยี่สิบแปดจุดสอง กิโลเมตร มีปริมาณการจราจรโดยเฉลี่ย สองแสนสองหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสาม คันต่อวัน และมีความสามารถในการรองรับปริมาณการจราจรอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่น คันต่อวันครับโครงการทางพิเศษบุรพาวิถี บางนาชลบุรี มีระยะทางทั้งหมด ห้าสิบห้า กิโลเมตร มีปริมาณการจราจรโดยเฉลี่ย หนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ คันต่อวัน และสามารถรองรับปริมาณจราจรสูงสุดอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น คันต่อวันครับ ราคาล่าสุดอยู่ที่ แปดบาทสามสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้นครับ แนวโน้มการลงทุนก็พบว่า ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ มีการประเมินราคาที่สำคัญอยู่ในช่วง แปดบาทหกสิบ สตางค์ ถึง แปดบาทยี่สิบห้า สตางค์ครับ ส่วนแนวโน้มการลงทุนก็ถือว่ามีแนวโน้มที่ลดลง เนื่องจากสถานการณ์ไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ระบาดเป็นรอบที่สามในประเทศไทย ซึ่งก็ทำให้ปริมาณการจราจรในท้องถนนนั้นลดลงไปด้วยครับ ข้อมูลผู้ถือหุ้นมีจำนวนผู้ถือหุ้นทั้งหมด สามหมื่นหกพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ราย และมีกระทรวงการคลังเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ครับ มาดูกันที่งบการเงิน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันสามร้อยสี่สิบห้า ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สิบสี่ ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ สองพัน ล้านบาทครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปด ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สิบสอง ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทครับส่วนงบการเงินไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พบว่ามีสินทรัพย์รวมอยู่ที่ ห้าหมื่นสามพันห้าร้อยสอง ล้านบาท มีหนี้สินรวมประมาณ สิบหก ล้านบาท และมีรายได้รวมประมาณ เก้าร้อยสิบ ล้านบาทครับ มาดูกันที่อัตราส่วนเงินปันผล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง อยู่ที่ สามจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่ที่ สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และในไตรมาสหนึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อยู่ที่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ การจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีการจ่ายปันผลทั้งหมด สี่ ครั้ง โดยจ่ายปันผลทุกไตรมาส เมื่อรวมเงินปันผลจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าสาม บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการจ่ายปันผล สี่ ครั้ง จ่ายปันผลทุกไตรมาส เมื่อรวมเงินปันผลแล้วจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสามเก้าแปด บาทต่อหนึ่งหุ้นครับส่วนการจ่ายปันผลปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ได้มีการจ่ายปันผลไปแล้ว สอง ครั้ง ครั้งที่หนึ่งอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์สอง บาทต่อหนึ่งหุ้น และครั้งที่สองอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์แปดเจ็ดสาม บาทต่อหนึ่งหุ้นครับ สรุปเปรียบเทียบ ห้า กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐาน ดี ไอ เอฟ ราคา สิบสองบาทสี่สิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น วันที่เริ่มทำการซื้อขาย ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เงินปันผลปี หกสาม เจ็ดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ แปดจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อี แก ไอ เอฟ ราคา สิบสองบาทสามสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น วันที่เริ่มทำการซื้อขาย สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เงินปันผลปี หกสาม หกจุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ หกจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ แจ๊ส ไอ เอฟ ราคา เก้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น วันที่เริ่มทำการซื้อขาย สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เงินปันผลปี หกสาม เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ สิบจุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซุปเปอร์ อี ไอ เอฟ ราคา สิบบาทแปดสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น วันที่เริ่มทำการซื้อขาย ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เงินปันผลปี หกสาม สองจุดหนึ่งหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ แปดจุดศูนย์เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และ ที เอฟ เอฟ ไอ เอฟ ราคา แปดบาทสามสิบ สตางค์ต่อหนึ่งหุ้น วันที่เริ่มทำการซื้อขาย สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกหนึ่ง เงินปันผลปี หกสาม สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินปันผลไตรมาสหนึ่งปี หกสี่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ทั้งหมดที่ได้กล่าวมานี้ก็เป็น ห้า กองทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ที่มีการจ่ายปันผลทุกไตรมาสหรือจ่ายปันผลปีละ สี่ ครั้ง มีอัตราส่วนปันผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ที่น่าสนใจครับ ผมก็ขอฝากข้อมูลไว้ประกอบการลงทุนสำหรับนักลงทุนมือใหม่ทุกๆคนด้วยนะครับ แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจลงทุนนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับ สวมใส่หน้ากากอนามัยเป็นประจำ ล้างมือให้สะอาด และเว้นระยะห่างทางสังคม ทุกคนอย่าลืมไปฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ เพื่อทุกคนจะได้ปลอดภัยจากไวรัสโควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาดอยู่ในปัจจุบันนี้ ถ้าชอบคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง PalmBR ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนี้ สวัสดีครับ